สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิรา บุญยรงค์ เลขที่ สิบเก้า หนึ่ง ชทศหนึ่ง วันนี้จะมาอธิบายการบวก ลบ คูณ หาร สามพจน์กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โจทย์ของเราก็คือวงเล็บ สามหนึ่งสี่ ฐาน แปด บวก หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ฐาน สอง วงเล็บ คูณ วงเล็บ หก เอ ฐาน สิบ ลบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐาน สอง วงเล็บ เท่ากับเท่าไหร่ฐาน สิบ นำ สามหนึ่งสี่ ฐาน แปด เป็นฐาน สิบ สาม เท่ากับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ เท่ากับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ จะได้เท่ากับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ นำมาบวกกัน นำมาบวกกับ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง จะได้เท่ากับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นำเลขยกกำลังมาตั้งและบวกกันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก หกสิบสี่ บวก สามสิบสอง บวก สี่ บวก สอง บวก หนึ่ง จะได้ สองร้อยสามสิบเอ็ด ฐาน สิบ นะคะ ต่อไปเราแปลง หก เอ ฐาน สิบ หก เป็นฐาน สิบ นะคะ หก อ่า หก เท่ากับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ เท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ จะได้เท่ากับ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ นำ หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาลบจะได้เท่ากับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นำเลขยกกำลังมาตั้งและบวกกัน คือ หกสิบสี่ บวก สามสิบสอง บวก สี่ บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐาน สิบ ต่อไปนะคะ นำ สองสามหนึ่ง ฐาน สิบ คูณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฐาน สิบ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณสองได้สอง ตั้งศูนย์หนึ่งตัว ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์ ได้ศูนย์นะคะ นำศูนย์มาตั้งสองตัว หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณสองได้สอง แล้วนำมาบวกกันได้เท่ากับ หนึ่งสามสามสามสอง คำตอบคือ สองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ